เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วครับผม อุ้ยมือนี้
ไปนำกันเด้อจ้ะ
สะอ่อนครับพี่น้อง ดูพุ่น ไข่ ไดโนเสาร์พี่น้อง
มีแห้งเนาะบ่ฝนเนาะ
หายเหนื่อยเลย ท่านกินข้าวเช้าเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ตอนนี้ก็9 โมงแล้วมั้ง น่าจะแล้วมั้ง
แม่น14 พฤษภาคม 2568เด้อจ้ะ แม่นบ่ล่ะ
แม่น
อุ้ย อุ้ยขา
จุ่มคนนี้คือเห็ดไข่เนาะสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนจ้ะมื้อนี้บ่พ้นเสเดือนสารบานาพลุยพาพี่น้องมาเก็บเห็ดอยู่ที่ป่าช่องเอ้ยเฮ้ยพีด <laughs> ป่าคณาตำบลตะตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เด้อจ้ะวันนี้มาสองคนหน่อยเนาะ
ครับผม
ค่ะ
มาแต่เช้าเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
มาแบบเต็มทีเลยมื้อนี้
สองตา
มาสองตาพร้อมเนาะ
สองตาวันนี้วันที่13 พฤษภาคม
13หรือ14มื้อนี้
14
14
14 พฤษภาคม 2568เด้อจ้ะ
แม่นบ่แม่นบ่
วันที่14 7โมง53เบิ่งชัด
ครับผม นี่
ไปๆแม่นค่ะ
มาลุยกันปลาบันคณาครับผม มันที่หยังเนาะครับผมไปลุยกันครับผม
ไปค่ะ
มาพอแล้วพี่น้อง หมูนี่ได้แกงเลยเนาะสะเดือนเนาะ
แห้งจ้ะแม่น
ไข่เขียวไข่เขียวเลยครับผม
ไข่เขียว
อุ้ยเป็นสิบสิบดอกมา มานั่งมาพี่ก่อน
เป็นหมูเลยเนาะ
เป็นหมูเลย มา
โอ้ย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 
อุ้ยเบิ่งครับผมอย่างงามเลย
อ๋อแมงบก
มานั่งเขามาเร็วๆ อากาศมื้อนี้มืดครึ้ม
โอ้ยสุดยอดได้
งามบ่งามบ่
งามจ้ะ
ดอกงามเลยเพราะว่าฝนตกใส่หมอ
เนี่ย เขาก็สีเสือขนาดดอกนิด
พี่น้องบ้านเฮาก็มาหลายกันเนาะ
แม่นจ้ะ พอได้เก็บได้กินอยู่เนาะ
มอเตอร์ไซค์ก็หลาย
ขึ้นมาเทิงนี่
ปิกอัพก็หลาย
โอ้นี่เด้
กำลังขึ้นเต็มเลย
แม่น ไปพูด
พี่น้องโอ้ยงามคัก
เบิ่งนี่ เบิ่งนี่โอ้จอนขาเห็นนำนี่
ขาใหญ่แฮง
แม่นจ้ะ
สมบูรณ์แฮงเนาะน้ำพอดีพอดีเด้
แม่น
อ๋อพี่น้องพอเฮ็ดอันนี้แล้วผม
กินได้แซ่บคือกันค่ะแต่ว่ามันจะมีรสชาติขม
แซ่บ แม่สมจักหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
เรียกว่าเฮ็ดผึ่งนั่นเนาะ
ผึ้งทหาร
ทหาร
เลย โอ้
แถวเลย
หมู่นี่อยู่ประมาณ20ดอก พี่โอ้โหอีก
โอ้เป็นแถวเลยพี่น้องข้างในครับผม
ไป
โอ้ยเป็นแถวเลย เดี๋ยวมาพี่
ไปทางฝั่ง เพราะว่าบ่ถนัดเลย นี่ดีทับ
ตาคือเต้ง <laughs> ตาคือเต้งดอกนี้ เห็ดอย่างนี้กำลังขึ้นเลยเดือนเนาะ
เห็ดผึ้ง
นี่
ผึ้งทหาร แต่ น้อยๆนี่เนี่ยไหม
กำลังขึ้นเต็มเลยหน่อย
แกบอกเป็นไงอื่นมาเอา
แม่น
นี่ดิ
ยังนี้หน่อยแซวเลยเนาะ
แม่ นี่เดี๋ยวเป็นขาวๆอยู่นี่
อุ้ยเฉือเต็มเลย
โอ้ยหมูเดียวกับท่านมอเตอร์จ้ะ ออกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วไอ้เนาะอีกฝั่งหนึ่งของพูน
อุ้ย
นับอีก
ผมนี่หลายแห้งเนาะ
20 30 40ดอกเด้อโอ้ยปวกดิ
เอา ออกใหม่ด้วยเนาะ
แม่นออกใหม่จ้ะ
ว่ามันมีดอกบานเลยมีแต่จูมเลย โอ้สุดยอดเลยดอกนี้
เดี๋ยวเห็นบ่นี่ลีอยู่นี่
โอ้เป็นสีเต็มเลย
แม่น
โอ้เฉือเป็นขาวๆเลย
แม่นจ้ะ
โอ้ผมนี่เก็บขึ้นตา ผมเดียวเนาะ
แม่นจ้ะ
ปอด ปอดก่อแดง
โอ้ย
เป็นขาด้วยพี่น้อง
เบิ่งลำขาพูน โอ้ย สวยงามปัวกินนิดหน่อย อุ้ยนี่อันถ้าพอปลาเปี้ยนเพิ่นก็เป็นเห็ดแดง พูดดอกนี่
เรื่อยๆเนาะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย กำลังงามเลย
แม่นจ้ะขาแบบบุโหเป็นขาบนอนลูกพูดดอกนึง
โอ้ ไปเรื่อยๆแล้ว
สองตัวนี้สวย
ไอ้อีกดอกนึงป่ะ
โอ้ย
3-1เลย
ยุงออกก็ได้ ว้าว สีสวยงาม
ไข่เขียว
ไข่เขียวจ้ะ อุ้ยตัวอันนี้เพิ่นยังนี่ โอ้จูมเพิ่น นี่อิหยังล่ะน่ะ โอ้ยใบไม้ <laughs> ตกใจ
โอ้ดอกงามเนาะ คงตาแล้ว
อุ้ยสวยงามเลยเนาะ
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วครับผม โอ้ยมื้อนี้วันที่14พฤษภาคม2567นะครับผมปลาข่ายบนฐานบนนะครับพี่น้องฐานบนอลงกรนะครับผม ผลเสะเดือนพอ ประมาณจักดอกเสะเดือน รวมไข่รวมหยังแล้วมันเกือบ20เนาะเสะเดือนเนาะ ผลหอทะลังเสะเดือนครับแม่นเบิดแล้วผลขาวๆ ไปตื่นเต้นตื่นเต้นเอาเสะเดือน จัดไปสวย
โอ้ย
ๆจัดงามเฮา
นับไปนำกันเด้อจ้ะ
สะอ่อนป่ะพี่น้อง เบิ่งไข่ ไดโนเสาร์พี่น้อง
จุ่ม
จุ่มไดโนเสาร์
มีแห้งเนาะบ่ฝนเนาะ
หายเหนื่อยเลย แต่ท่านได้กินข้าวเช้าเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ตอนนี้ก็9 โมงแล้วมั้ง น่าจะแล้วเนาะ โอ้ยดอกนี้ ใหญ่แห้งเนาะ
แม่นจ้ะ
ปาด
จอดเลย
เบิ่งพี่น้อง ไปเก็บไข่เก็บไข่บัดนี้ทั้งหลัง
ไข่
เดี๋ยวค่อยหาใหม่เนาะหาทัวเนาะ เอาไปขาวๆก่อน
อันนี้เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เดี๋ยวสิบ่ทันเพิ่น ทางหลังไปทางหลัง
ไข่
โอ้โอ้โอ้บ่ลมบ่แม่นเสาเดือนโอ้ โอ้ โอ้ สิลมอีหลีตัวนี้ นี่ไข่ไดโนเสาร์พี่น้อง
อันนี้ค่าหากใหม่นี่บ่งามนะเนาะ
แม่นขึ้นบ่ได้
เปื่อนเบิด
เอามาทางผีเทือบานนี้
ไปมา
อ๋อแต่เรื่อง <laughs> ยังบอก หาแต่เรื่องสีลมได้นี่พี่น้องนี่
ว่าได้ล่นด้วยจ้ะ
หาแต่เรื่องสีลมอย่างเดียวเลยเพิ่นพุ่นนะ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 ทางเสาเรือน
โอ้ มาเด้อมาเด้อ
อายาวาลีลาเด้อพี่น้องให้เบิ่งก่อนครับผมบ่หลายบ่หลายเนาะพูด เอาจะเดินไปก่อนพี่ก่อนพี่ก่อนนะ พี่ก่อนไล่พุ่นเลย ของงามแฮง โอ้โห ดอกนี้
โอ้โห นี่ล่ะ
ก็ต้องฝากแล้ว
ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆ เฮ็ดเฮาดอก
เพิ่นบ่ย้านเฮาดอก
เพิ่นมาแล้วก็บ่ทันแล้วล่ะเฮาเก็บแล้ว
แม่น
โอ้ย มันเตะละโงกดงเลย
นี่จะอยู่ข้างใต้เลยเด้อนี่อันนี้ เนี่ย
โอ้โห
อาจสิเปื้อนแน่ฝนตกใส่เนาะ
เนี่ย
อันนี้ออกขาเนา
ไปเบิ่งของคุณงามเลย
อะไรค่ะ
เฮ็ดหากใหม่
เอาออกง่ายเนาะ
แงนแต่เปื้อนแห้งออกเลย
แม่จ้ะ ผักเกลือนเนาะ โอ้
อุ้ยมีแต่ยังไงเลย
คือพอผู้เฒ่าได้บัดนี้ ผู้เฒ่าว่าได้มาเนาะ ติดธุระอยู่ เขาล้างได้หน่อยเนาะ
แมนทำความสะอาด ไข่ไดโนเสาร์พี่น้อง
กำลังดันดินขึ้นมาเลยหน่อยเนาะ
ครับกระดานดินกำลังงามเลย โอ้ยเต็มตาจอยสุดยอดครับผมเบิ่งพี่น้องโอ้
หมูเดียวจ้ะ ดีใจหลาย
ย
อัน บางท่านก็สิว่าโอ้ยดีใจไปบ่เคยพอเฮ็ด
ไง มือหนึ่งครับพอ FC อยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
เขามาเพราะท่านได้เฮ็ดละโงกเด้อพี่น้อง
แม่น
พอกันมือหนึ่งนี่
บอกกันบางนึงพอ
ป่านนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวบ่ผลเขาเบิ่งทันทีก่อนมาพอเลย
แม่นจ้ะ มาพอเลย
มือหนึ่ง
เฮ้ยหมาน
สุดยอดเลยเขาเดือดเนี่ย
แม่นจ้ะ
พี่น้องมาอีกแล้วครับผม
เอาไว้บน
สุดยอดเลยเนาะเดือน
เอาตะไคร้ใหญ่ๆบ่
เหลือเป็นไงเพื่อน
เนาะมื้ออื่นจะค่อยมาเอา ส่วนบนเด้อจ้าบ้านข้างหน้าเด้อ ของแท้ของจริงเด้อนี่จ้ะ
ฐานบนด้วยครับผมฐานบนด้วยพี่น้อง
แม่น14 พฤษภาคม 2568เด้อจ้ะ แม่นบ่ล่ะ
แมน
แม่น อุ้ย
งามแหงครับเพื่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
งามแห้งเนาะ
งามจ้ะ กำลังขึ้นเลย
คือไข่ๆเลย
ตรงนี้มันกำลังผลดินเลยจ้ะ
เราโอ้ยงามแห้ง สมบูรณ์แบบแห้ง
โอ้ย มาแบบ มีความหวัง <laughs> ดีใจจังเลย
พูนอีกสามไข่ เดี๋ยวสิหาเบอร์ตัวดีๆก่อน บ่ทันได้หาเด้อพี่น้อง
อุ้ย ไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์
โอ้ย แจ็คพอตแตกมื้อนี้ แจ็คพอตแตก
แจ็คพอตแตกเต็มตาเลยครับผม โอ้ สุดยอด บาดนี้สาวเดือน หวานครับผม บาดนี้
หวาน
นี่หวานแท้แน่นอนเนาะ สาวเดือน โอ้ย งามแฮง โอ้ พอละโง พอผึ้งหวานมัน
กอเลยมั้ง
โอ้ สุดยอด
แกงหนึ่งด้วยนี่
แกงหนึ่งเลยเหรอ
นี่บ่ นี่
เชื้อเต็มเลย เดี๋ยวเรากบไว้ดีๆ
แม่นจ้ะ อุ้ย น้ำได้อ้าย
โอ้ เต็ม โอ้ เห็ดผึ้งหวานครับผมพี่น้อง บาดนี้
หวานอีกแล้วจ้ะ เลย
นี่ของแซ่บ
นี่ อันนี้เป็นเชื้อ เพิ่นไข่เห็ดผึ้งขมดอกจ้ะ ดีขนาดเนาะ
เนี่ย
แต่ว่าเพิ่นท้องเพิ่นขาว
ท้องขาวเห็ดหวาน
เนี่ย นี่ดิ โอ้ย มาบ่ทัน
โอ้ย อ่อนๆ
ขาวๆ มันอยู่ดีๆ จังซี่ล่ะเห็ดนี่ ไต่ตองเฮาหาบ่
เนี่ย รสชาติแซ่บ สะเดือนนี่ บ่ได้บ่นี่ นี่
บ่เห็น โอ้ย บ่ได้ละอ้าย ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
พี่น้อง เป็นแถวๆ เลย
แต่ว่านี้เนาะ พี่เนาะ
แม่น แกงหวานคือเก่า
ออกดิ โอ้ย ขาใหญ่
โอ้ย อีกสองดอก พักกินข้าวเช้าก่อนครับผม
ไง
<laughs> เป็นยังไงเอาไงนี่
บอม
บุ้ยพี่น้องครับผม
เริ่มแบบไง
เริ่มบานแล้ว
เริ่มบานบอกว่าถือ
<laughs> ละโงกครับผม กินข้าวเช้าก่อนได้สิลุยต่อครับผมว่าจะไปทางใดเนาะ
อันกับบ่แม่นเขาดอกจ้ะ เป็นขนม มากอะร้านเพิ่นปิด บ่ได้กินฮอดเขา
ตอนนี้ก็10 โมงกว่า โอ้ถือว่ามาสุดยอดอยู่แล้วครับผมมื้อนี้ นี่ละโงกมีแต่งามๆเลย
นี่ นี่สิเอาให้เต็มสองตาเบิ่งกันนะ
มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 ครับผมโซนบนเด้อพี่น้องโซนบนฐานบนเลยโซนบนโซนน้ำตกอลงกรณ์นะ
ต้นคลิปอาจสิเว้าผิดเนาะ
ครับผมเว้าผิด 67 พุ่นเนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้หมานหมาน
นี่เขาเอิ้นหยังนี่ เป็นศาสตร์บ่
นี่ซะ
สองดอก
นี่แกงแสบ กรุบกรอบดิ
แม่นจ้ะ
พอไข่ขาว
สองบาน
อุ้ยกำลังปนเลยดินี่
แม่น
โอ้ผลงามคักเลย
จังไดล่ะ
เอา <laughs> เก็บแปลกๆอยู่แล้ว
ขอบต้นเลย อายุถึงเนาะอู
เดี๋ยวก็มือออก้บ่ได้ที
เอาออกอะไรอีกแล้ว อู้งามแฮงเลย
โอ้ยสุดยอด
โอ้สุดยอดแล้วจ้ะ
ตาสองแล้วเนาะเริ่มเนาะ
ตา แม่น เริ่มตาสอง
ขอเห็ดไข่พี่น้องกำลังขึ้นเลยทันที
แม่นค่ะนี่ นี่เขาเดินเปิดเบิ่งเปิดเห็นดอกนี้นะจ๊ะ มาเด้อ
โอ้ยยังงามเลยเนาะ
เลยเด้อไอ้ เห็ดไข่ นี่ อุ้ยขา เห็ดทานจ้ะ
เห็ดขา
ได้บ่ไอ้วะ
ได้บ่
อู้
โอ้ยแก่แล้วเนี่ย
สี
แก่บ่ให้เบิ่งทอง
โอเคได้อยู่ เฒ่าแล้วอีหลี
นี่แก่แล้วเขาเรียกขยำ
โอ้ยเป็นเสียต่อไป
แซวเลยนี่
นี่ก็เฒ่าโอ้ยเสียดายเด้
โอ้ ดอกใหญ่เลย
เฮ้ยนี่ดอกนี่ได้
นี่ดอกเนาะ เอ้า
เห็นบ่
นี่ไม่ใช่เลย
โอ้ยเนาะ
<laughs> หมดแล้วดอก
ว่าสิเอาไป
มีได้ใดวะ
ป่นซุป นี่ไงเป็ดซุปแซ่บว่าซั่น
โอ้ถ้าปนแสบบ่เพิ่นว่า
ป่นนี่ได้
เออนั่นได้ดอกนึง
ป๊าด โอ้ย
โอ้โห
ใหญ่แฮง
ดอกใหญ่ครับหาดอกเดี๋ยวปนเลย บานพูเลย
โพดโพอันนี้เฮ็ดหยังข่อยแม่น
ได้บ่เอา
จังเฮ็ดไข่ ป๊าดโอ้ได้อยู่ได้อยู่ เอาไปตำป่นก่อน
อุ้ยมาพอเห็ดไข่พ่นนี่พี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่ง
อุ้ย นั่นไงอุ้ย
ป๊าดหอมขนาด
ดอก หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าดอกเอาแต่บ่ทันได้เบิ่งดีเด้อเอาเก็บก่อนนะ
พุ่น
โอ้โหงามคักงามนี่ พูดงามพูดพูด
เขาไปเอาดิ
พูด
อุ้ยขาเขาว่าจะได้แบบนี้
พี่ขาใหญ่ๆเลยเขาอยู่ไหนเอาพี่เขา
ฮะ เอาไปดู
เขาหยากเลยครับผมเป็นหอม ขาคือใหญ่เนาะโอ้ยขาขึ้นมาเป็นแม่
เออ โอ้ยว้าว
โอ้ยบ่เอาบ่ได้เด้อพี่น้องมึงขา
ปนปนปน
ไป เข้าไปทางคุณนั่ง โอ้ยเบิ่งงามคักเบิ่งขา
ปาด โอ้ย
จับค่อยๆนั่งจับค่อยๆนั่นแตกดอกจ้อย
โอ้ย เพิ่นอันอยู่ใต้อยู่ลุม เอ้ย
จับบถนัด
แม่นจ้ะ
โอ
เออปนห้นึ่งเลย
ยอดบานี่ เอามาปลาเห็ดไข่กับพอเห็ดไข่ครับผม
โอ้โห ปาด
ตกไหนวะ โอ้ยดอกใหญ่เด่นแต่เขาไปน้ำบ่ได้
เดี๋ยว
จับขาพุ่น
ไอ้ล่ะ
โอ้โหขาแน่นเลย
ขาติดหักไหม นี่
โอ้ยเตะปนเลย
โอ้โห นี่
สวยๆเลยเนาะ
สวยของแม่
ถูกซูมเพิ่น
อุ้ยไอ้เหยียบจ้า
อุ้ยอู้เหยียบตา เขาหญ้าโพด เพิ่งทีละหนึ่งรูปมากๆไม่น่า
เอาจ้ะ
เอา กำลังแฉอุ้ยหอม
นี่ มันเป็นเชื้อแล้ว โอ้ยได้ปนแล้วพี่น้องจ้า
ได้แกล้งแล้ว ได้แกล้งคักๆที่เห่ามาเนี่ย อุ้ยอุ่งนกพี่น้องงามคัก
อู้ออกใหม่เลย
จุ่มคนนี่คือเห็ดไข่เนาะ
แม่นจ้ะอู้สุดยอดเลยไอ้ โอ้ยขาไอ้ เบิ่งแน่ ปาด
พออย่างละสาวเดือน
เป็นขาวๆเลยจ้ะองค์นกมา
เห็ดขาวๆเลยสาวเดือนวะ
เปิด เห็นไหม มันจะจุ่มใหญ่ๆ
แม่น
มาเด้อยังกันนี่ <laughs> ป้า อุ้ยขา
พอ FC มื้อนี้เพิ่นว่าหยังก็ คันบ่ล่มบ่แม่นสาวเดือน
อันนี้ฮัก
<laughs> คุณแม่เนาะ
ปวก คุณแม่มาแต่ทางไหนปังกูบ้านเลย
โอ้โหหลายแถว นะเอาไปก่อน อุ้ยได้เก็บได้เขาไปบ่ได้เลยค่าต้นไม้เนาะ ไปก่อนไปเดี๋ยวเขาไปนั่ง สุดยอดเลย ไทยคนไทยก็ค่าต้นไม้เนาะ
อุ้ยขา ฟัง ขี้ดิน
ผมนี่ได้แกล้งเลย
พอดีพอดีเลยหน่อยเนาะ
แม่น
บ่ถือว่าบ้านบ่ถือว่าอันนี้พอดีเลยจ้ะ
พี่น้องมาลุ้นเห็ดไข่ในกันครับผมโคนนี่
แต่ว่าหน่อยนี่แน่เต็มเลยเด้
กำลังขึ้นเนาะ
แม่น
นี่เจ้านาง เอ้า สาวเดือน
เจ้ามา เจ้านางก็เก็บละ เอ้า
เป็นแถว เป็นแถว โอ้ย โอ้ย นี่หน่อยเพิ่นเถอะเนี่ย
โอ้ย เหยียบ นี่เด้ เพิ่น
เหยียบเลย
เพิ่น ฝนตกแฮงค่ะ
เดี๋ยวคอยต้องตกไว้ดีๆ กำลังขึ้นเต็มเลย
เก็บ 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 พัม
โอ้ย สวยแฮง เอาแมวนี่นั่งนะ โอ้ย นั่น
นี่ หน่อยนี่
เต็มเลย เอาเลย โอ้ สี่เหมือนกัน
สี่เพิ่นอ่ะ ถือจ้อย
สาวเดือนเปิดหม่องใดก็พ้อครับผมพี่น้อง โอ้ย
นี่ นี่
เต็มเลย
โอ้ย อยู่เลิกโพด ปิดไว้
อยู่เลิกแต่สิของมาถือหม่องเก่าบ่ แม่น ต้องเด้อ โอ้ย ดอกนี้นาง
ป๊าด
เต็ม 10 บ่หักครับผม โอ้ สองโพน
สองโพน
สุดยอดเลย
เกินปน เห็ดไข่ อู้ นี่ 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 อ่ะ หน่อยๆ เพิ่น อ่ะ นี่ อุ้ย ขา เอ้า <laughs> มาดู ว้าย จะได้ทั่วโรงเดือน
หิวข้าว
สั่นแล้วนี่
อ๋อ ว่าจะได้ละสาวเดือน อาการมื้อนี้เหนื่อยบ่
ขา ว่าสิให้เพิ่นได้อีกจักตาหนึ่งเห็ดดิน คือสิบ่ได้ดอก ส่ำนี้ล่ะค่ะ
ปวดขาแล้ว
ปวดขา ขาลอย ย่างขาปวด
ขอลุยกันใหม่มื้อหลังเนาะ
แม่นจ้ะ มื้อนี้ก็ฟุกหมานๆ แบบสุดยอด
หมู่ใหญ่เนาะ
แม่นค่ะ
แล้วหมู่ใหญ่ขนาด <laughs> มีแต่ดอกงามๆ เลย
ก็เพิ่นเพิ่งกำลังออกหน่อยเนาะ ก็เฮาสิย่างไปจังใดล่ะ มันกำลังออกเห็ด
แม่น กำลังหอนเอาเด้อพี่น้อง กำลังสิเริ่มแล้วเห็ด
ดินบ่ทันได้อันนี้เต็มที่ปานใด
ยังชื้นแฮงเนาะ
ฝนเพิ่นตกได้สองมื้อนี่จ้ะ
แม่น เดี๋ยวรอติดตามใหม่ว่าเป็นจังไดเนาะ มื้ออื่นเห็ดหยังออกเนาะ
แม่นค่ะ
สิมีเห็ดหยังเกิดขึ้นนี่ครับผม แต่สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เด้อครับผม เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามครับผม ในคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาฮอดรถแล้วครับผม สาวเดือนโดนลุ่ม
โอ้ย ข่อยลงเจ้า ข่อยลงเจ้า
สาวเดือนลงโดนลุ่มแล้ว
FC
ครับผม โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวจะเอฟซีถ่ายรูป ถ่ายรูปให้เอฟซี เออ นี่ล่ะ เพิ่นติดตามกัน เอฟซี โอ้ย จะไปใช่เอฟซี
มากันหลายครับผม เต็มเลย
เออ เอฟซีเพิ่น
นี่เขามีกระถือกระต่ายเห็ดบ่ล่มบ่แม่นสาวเดือน
เอฟซีเพิ่น เออ เพิ่นหัวบอก
อีสานบ้านนาพาลุย
ครับผม
มาจากนู่นเลย